นี่สวัสดีครับ ลุงเท่งนะครับจาก cactus ริมรั้วครับ นี่ครับ LB2178 เพาะไว้น่าจะปีนะครับ แล้วก็ไปลืมทิ้งกว้างไว้ตรงไหนไม่รู้อันนี้ไปเจอมา2พอร์ต เดี๋ยว เรามาแยกกันเลยครับ มาลองหัดทำกันครับ อุปกรณ์ก็มีกรรไกร อันนี้ไว้ใส่ดินเก่า อันนี้เอาไว้ใส่ LB เรางัดเลยครับ โอ้โหแน่นปึกปักเลยครับ ไม่ออก เดี๋ยวรื้อเลยดีกว่าครับ รอสักครู่ครับ ฉีกเลยครับ ดินนี่เราก็เก็บไว้ไปปลูกตอปลูกอะไรได้ครับ ฉีกออกเลย ง่ายง่ายกว่างัดแฮะ เราวางไว้ตรงนี้ก่อน LB2178 ตอนนั้นที่ ผมเริ่มเลี้ยงนี่ ราคาสูงมากครับแต่ตอนนี้ราคาถูกแล้ว ใครเริ่มสะสมตอนนี้ก็สบายหน่อยครับ เดี๋ยวผมรื้อให้หมดเลยนะครับแป๊บหนึ่ง รื้อหมดแล้วก็มาเอาดินออกบ้างครับ รากเส้นเล็กๆนี่เราก็ตัดเลย เหลือไว้ประมาณนี้พอจะได้ปลูกง่ายๆครับ เนี่ยแล้วก็ดินออก เสร็จแล้วก็ตัดรากหน่อยนึง LB นี่ก็ต้องนับภูขายแต่ก่อนเนี้ย2 4 6 8 10 13 ภูนี่ แต่ก่อนราคาดีนะเนี่ย เนี่ยรากร่วงหมดแล้ว เพราะว่าเราทิ้งไว้นานดินไม่มีอาหารกินแล้วครับ ไม่เป็นไร ไม้เมล็ดเขา ค่อนข้างทนครับ จริงๆแล้วถ้าเกิดแยกตั้งนานแล้วก็ คงจะโตกว่านี้นะครับ เดี๋ยว ผมตัดไปเรื่อยๆก่อนนะครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาปลูกกันครับ ให้เขาพักไว้สักแป๊บนึงให้แห้งๆก่อน โอเคนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาปลูกกันครับ ทีนี้เราก็ มาเตรียมดินปลูกกันครับ เริ่มต้นด้วย มะพร้าวสับครับรองก้น นี่ครับมะพร้าวสับรองก้นแล้วก็ตามด้วยดินปลูก ดินปลูกรอบที่หนึ่งก่อน นี่รอบแรกเสร็จแล้วเราก็ใส่ออสโมโคส ใส่กระจายกระจายไม่ต้องเยอะหรอกครับเปลือง เพราะว่าเดี๋ยวเราก็ย้ายแล้ว ให้อยู่ไปสัก 3-4 เดือนให้โตแล้วก็ย้ายไปปลูกเดี่ยวแล้วครับ เสร็จแล้วก็ตามด้วยสตาร์เกิลจีครับ กันเพลี้ยกันแมลงครับ แล้วก็ดินปลูกกบหน้าหน่อย ดินปลูกของเราก็มี ประกอบด้วย เพอร์ไลท์ บูมิคูไลท์ ขุยมะพร้าว ดินใบก้ามปูแบบเป็นถุงร่อน ไม่ต้องใส่เยอะหรอกครับเพราะว่าเดี๋ยว 3-4 เดือนเราก็ย้ายไปปลูกเดี่ยวแล้ว เสร็จแล้วเราก็ปรับดินให้เสมอกันหน่อยนึง <coughs> เราก็โชยน้ำเพื่อให้ดินมันเซ็ตตัว เดี๋ยวเราได้ปลูกง่ายๆ เพราะว่า ต้นไม้เราตัดรากเราพักเอาไว้แล้ว แผลแห้งแล้วเพราะฉะนั้นรดน้ำได้เลย เหมือนเดิมครับเสร็จแล้วก็ปักจิ้มรู นี่ อย่างนี้ เสร็จแล้วเราก็ เอาต้นไม้ปักได้เลยครับ ทำแบบง่ายๆ ตามสไตล์ลุงเท่งนะครับ ต้นนี้สวยเดี๋ยวออกก่อน เดี๋ยว แยกไปก่อน โอเคเดี๋ยวเราก็ปักให้หมดเลยครับ เสร็จแล้วเราก็ <coughs> โชยน้ำได้เลยนะครับ ให้ดินมันลงไปกอดรากหน่อยเวลายกไปยกมาจะได้ไม่สะเทือนมาก นี่เขาเรียกว่า LB2178 เรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมลุงเท่ง cactus ริมรั้วครับ กดติดตามลุงเท่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ